ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6333 วันรุ่งขึ้น เสี่ยวฉางคุณนอนหลับถึง3 โมงเช้ายังไม่ตื่น แม้มาหลันไม่ได้ดื่ม แต่เธอหมกมุ่นกับการดูไลฟ์สดและวิดีโอสั้นบนโทรศัพท์มือถือ กว่าเธอจะลุกจากเตียงเลย 10 โมงเช้าไปแล้ว เดิมเย่เฉินคิดจะไปวิลล่าบนภูเขาเพื่อช่วยนานาโกพัฒนาการควบคุมพลังวิญญาณ แต่บ่ายวันนี้เซียวชูรันจะกลับจินหลิง เขาจึงไม่ออกไปไหน อยู่บ้านเตรียมไปรับเธอที่สนามบิน มาหลันเพิ่งตื่นนอนขยี้ตามือถือโทรศัพท์เดินออกจากลิฟต์ เห็นเย่เฉินทำความสะอาดห้องนั่งเล่น เธอถามด้วยความสงสัย ลูกเขยที่ดี วันนี้ไม่ออกไปข้างนอกหรือ ปกติเวลานี้คุณจะออกไปให้คำปรึกษาลูกค้าไม่ใช่หรือ พูดจบ เธอกังวลถามด้วยความกระวนกระวายใจ ลูกเขยที่ดี หรือธุรกิจฮวงจุ้ยมีปัญหา จะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวของเราไหม เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม แม่ คุณคิดมากไป ไม่ใช่ธุรกิจไม่ดี วันนี้ฉันหยุดงาน โอ้สวรรค์ มาหลันพูดด้วยความเจ็บปวด ลูกเขยที่ดี คุณคิดคำนวณไม่เป็นหรือ แค่ไปพบลูกค้าครั้งหนึ่งได้เงินหลายล้าน นี่หยุดมาทำความสะอาดบ้านขาดทุนจริงๆ คุณออกไปหาเงิน แบ่งให้แม่แค่ 1% ได้สักหลายหมื่นก็พอแม่จะช่วยคุณทำความสะอาดบ้านเอง รับรองสะอาดไร้ที่ติ เย่เฉินยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ พูดว่า แม่ สาเหตุที่วันนี้ฉันไม่ออกไปข้างนอก เพราะชูรันจะกลับมาตอนบ่าย ฉันจึงทำความสะอาดบ้านรอเวลาไปรับเธอที่สนามบิน เธออยู่อเมริกาเสียนาน ฉันไม่อยากให้เธอกลับมาเห็นบ้านไม่ได้เก็บกวาด เมื่อมาหลันได้ยินว่าเซียวชูรันจะกลับมา เธอส่งเสียงร่ำร้องด้วยความตื่นเต้นยินดี โอ้ ชูรันกำลังกลับมา ชูรันจะกลับมาจริงหรือ ฉันคิดถึงเธอมาก เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า ชูรันขึ้นเครื่องไม่กี่ชั่วโมงก่อน อีก 6-7 ชั่วโมงคงมาถึง คาดว่าประมาณบ่าย 4 ถึง 5 โมงเย็น ได้เวลาอาหารค่ำพอดี มาหลันเอ่ยปากร่ำบ่นตำหนิ เด็กคนนี้ ในใจมีแต่สามีไม่คิดถึงแม่ จะกลับมาทั้งที่ไม่บอกแม่สักคำ พูดจบ เธอเห็นเย่เฉินกำลังถูพื้น รีบเดินมาหาเขาอย่างกระตือรือร้น พูดว่า ลูกเขยที่ดี ช่วงนี้ที่บ้านค่อนข้างยุ่งนิดหน่อย เป็นความผิดแม่เองที่ไม่ใส่ใจทำความสะอาด ยังมีสุนัขเท่าเสี่ยวช้างคุณ แต่ละวันออกแต่เช้ากลับบ้านดึกไม่ยอมช่วยงานบ้าน ไม่รู้เลี้ยงเมียน้อยอยู่นอกบ้านหรือเปล่า เอาไม้ถูพื้นมาแม่จะทำความสะอาดเอง เย่เฉินพูดว่า แม่ ทำไมไม่ไปทำความสะอาดห้องครัว ให้ฉันทำความสะอาดห้องนั่งเล่นเอง ก็ได้ มาหลันพยักหน้า เราสองคนช่วยกัน จะได้เสร็จเร็วขึ้น หลังจากนั้นเธอสบถด่าอย่างไม่พอใจ ไอ้ลูกเต๋าเสี่ยวฉางคุณวันนี้ออกไปข้างนอกอีกใช่ไหม วันๆไม่ยอมอยู่ติดบ้านไปแต่สมาคมไร้สาระนั่นไม่รู้แอบไปมีเมียน้อยหรือเปล่าไม่แน่อาจเป็นคู่รักเก่าของเขาขณะที่พูดเสี่ยวฉางคุณเดินสลึมสลือจากชั้นบนหาวครั้งแล้วครั้งเล่าดูเหมือนเขายังไม่สางเมาพวกเขาสองคนแยกห้องนอนกันมาหลันคิดว่าเขาออกไปข้างนอกเมื่อเห็นเขาเดินจากชั้นบนอดไม่ได้ต้องกล่าวเหน็บแนมอายาทำไมวันนี้รองประธานเซียวไม่ไปสมาคมปกติเห็นคุณกระตือรือร้นมากไม่ใช่หรือ หรือพวกเขาเห็นคุณไร้ความสามารถจึงถูกไล่ออกเมื่อได้ยินคำพูดมาหลันสีหน้าเซียวฉางคุณเหมือนเกิดอาการไมเกรนกระทันหันปากเบี้ยวดวงตาถลนเขายืดตัวใช้มือสองข้างตบหน้าเบาๆพูดด้วยความเหยียดหยามมาหลันคุณเสพติดการเหน็บแนมฉันรู้สึกดีที่ได้ล้อเลียนฉันใช่ไหมมาหลันเหยียดริมฝีปากพูดว่าที่ฉันพูดเรียกว่าเหน็บแนมได้อย่างไรที่ฉันพูดคือความจริงคนอื่นอาจไม่รู้คุณเป็นคนเช่นไรฉันจะไม่รู้หรือรู้เรื่องภาพวาดและภาพอักษรแบบงูงูปลาปลาแย่ยิ่งกว่าของปลอมที่ถนนโบราณยังกล้าไปเป็นรองประธานสมาคมจิตรกรรมและภาพอักษรไม่รู้ประธานคนนี้ตาบอดหรือไรกลับเห็นดีเห็นงามรอวันใดเขาตาสว่างคงเตะคุณออกจากสมาคมแทบไม่ทันเสี่ยวฉางคุณพูดด้วยความภาคภูมิใจมาหลันเอ่ยมาหลันความหวังของคุณคงสูญเปล่าประธานเป่ยกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งฉันจะไม่ใช่รองประธานอีกต่อไปแต่ฉันจะเป็นประธานคนใหม่ไร้สาระมาหลันฟังว่าเสี่ยวฉางคุณมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเธอสบถด้วยความขุ่นเคืองทันทีเสี่ยวฉางคุณคุณมีความสามารถเป็นประธานหรือไม่ลองปัสสาวะลงในกระโถนส่องดูว่าคู่ควรหรือไม่เสี่ยวฉางคุณหยิบแก้วน้ำขึ้นดื่มสายศีรษะพูดว่าให้ฉันเป็นประธานนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนในสมาคมคาดหวังไม่มีใครกล้าโต้แย้งแม้ครึ่งคำแม้แต่ประธานเปยยังเห็นชอบไม่เช่นนั้นทำไมส่งฉันไปงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เกาหลีใต้ทำไมไม่ส่งคุณมาหลันไปแทนมาหลันพูดอย่างเหยียดหยามนั่นเพราะย่าของคุณไม่อยู่ด้วยไม่เช่นนั้นต้องได้ไปอย่างแน่นอนเสี่ยวฉางคุณกรอกตามองเธอพูดว่าคุณนะหรือพูดภาษาเขาได้หรือไม่นอกจากพูดอาซือปายังจะพูดอะไรได้อีกมาหลันสบถว่าฉันยังรู้จักคำบากะเสี่ยวฉางคุณถอนหายใจเฮ้อนั่นมันภาษาญี่ปุ่นปัญญาอ่อนมาหลันถูกด่าปัญญาอ่อนเธอโมโหมากแย่งไม้กวาดจากมือเย่เฉินขว้างใส่เขาเสี่ยวฉางคุณแทบหลบไม่พ้นทางหนึ่งเดินหนีทางหนึ่งสบถว่านางหญิงบ้าฉันกับคุณมันคนละชั้นเดี๋ยวออกไปประชุมดื่มชาดีกว่า บทที่ 6334 มาหลันตวาดเสียงดัง เสี่ยวฉางคุณกลับมา เสี่ยวฉางคุณเม้มริมฝีปากกล่าวตอบ ฉันไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังคุณ ลาก่อน มาหลันกัดฟัน พูดว่า บ่ายนี้ลูกสาวฉันจะกลับมา คุณยังจะวิ่งไปข้างนอก ทำไม อยากออกจากบ้านไปอยู่คนเดียวไหม เสี่ยวฉางคุณตกใจ ถามด้วยความประหลาดใจ ลูกสาวของฉันจะกลับมาบ่ายนี้จริงหรือ มาหลันพูดว่า แน่นอนเป็นเรื่องจริง ไม่เห็นหรือวันนี้ลูกเขยของคุณไม่ออกไปข้างนอก เสี่ยวฉางคุณพยักหน้า ถามเย่เฉิน ลูกเขยที่ดี ชูรันจะมาถึงจินหลิงเมื่อไหร่ เย่เฉินตอบว่า ประมาณ 4-5 โมงเย็น เสี่ยวฉางคุณกล่าวว่า ยังเช้าอยู่ฉันไปประชุมก่อน บ่ายนี้กลับมาไปสนามบินด้วยกัน เย่เฉินพูดว่า พ่อ คุณมีธุระก็ไปทำ ฉันไปรับชูรันคนเดียวก็ได้ มาหลันรีบพูดทันที ไม่ได้ ครั้งนี้ชูรันจากบ้านไปนาน พวกเราต้องไปรับเธอที่สนามบิน เสี่ยวฉางคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดว่า ตอนนี้ฉันจะไปประชุมก่อน จะกลับมารับตอนบ่าย 3บ่าย 4 พวกเราไปสนามบินด้วยกัน มาหลันถามด้วยความขุ่นเคือง เสี่ยวฉางคุณ ไม่ว่าพูดอย่างไรก็ไม่ฟังใช่ไหม วันนี้คุณจะไปสมาคมห่วยๆนั่นให้ได้ใช่ไหม คุณไม่ได้บอกจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นประธานหรือ ในฐานะภรรยาประธานในอนาคต คงไม่ผิดที่ฉันจะไปกับคุณใช่ไหม เมื่อได้ยินมาหลันจะตามไปด้วย ตับของเสี่ยวฉางคุณสั่นเทาด้วยความตกใจ เขาไม่อยากให้คนปากร้ายอย่างมาหลันไปที่นั่น มีแต่ทำให้ตนเองอับอาย พวกลูกน้องอาจนินทาลับหลัง คนดีอย่างเขามีภรรยาร้ายกาจเช่นนี้ ตนเองไม่เสียหน้าแย่หรือ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดว่า ช่างเถอะ ฉันไม่ไปก็ได้ พวกเราสามคนนั่งจ้องตากันที่บ้าน 4 โมงเย็นไปสนามบินด้วยกัน แค่นี้จบไหม มาหลันรีบถามกลับ อะไร พาฉันไปประชุมมันยากเย็นขนาดนั้นเลยหรือ กลัวฉันจะทำให้เสียหน้าหรือ เสี่ยวฉางคุณแทบจะทรุดตัวลงกองกับพื้น โพล่งออกมา คุณทำไมเป็นคนเช่นนี้ สร้างปัญหาไม่รู้จักจบสิ้น คุณให้ฉันอยู่บ้านฉันก็อยู่จะเอาอะไรกันนักหนา ยังไม่พอใจอีกหรือ มาหลันพูดเสียงเย็นชา คุณมีทัศนคติอย่างไร ไม่คิดอดทนกับฉันหรือ โอ้จะได้เป็นประธาน ก่อนหน้านี้ไม่ใช่คุณขี้ขลาดถูกยายแก่กับเซียวฉางเฉียนข่มเหงหรือ ตอนนี้มาคิดรังเกียจฉัน หรือเห็นฉันเป็นช้างเท้าหลังของคุณ เซียวฉางคุณพูดแก้ตัวด้วยความหงุดหงิด ฉันไม่ได้หมายความเช่นนั้น นี่คุณพูดเอง มาหลันถาม แล้วคุณหมายความอย่างไร เซียวฉางคุณรู้สึกเวียนศีรษะ พูดโพล่งออกมา ฉันไม่ได้หมายถึงอะไร ฉันแค่จะบอกคุณว่าฉันไม่ไปประชุม จะรอที่บ้านเพื่อรับลูกสาวจากสนามบิน มาหลันยืนกอดอกพูดเยาะเย้ยเฮ้อตอนนี้คุณบอกคำพูดคุณไม่มีความหมาย รู้สึกกระวนกระวายไม่อยากยอมรับใช่ไหม เมื่อเผชิญท่าทีบ้าคลั่งของมาหลัน เสี่ยวฉางคุณอยากจะร้องไห้ อธิบายอย่างรวดเร็ว ฉันไม่คิดอะไร ฉันพูดว่าอะไร มาหลันมองดูเย่เฉิน พูดด้วยความเสียใจเจือความโกรธเคือง ลูกเขยที่ดีคุณมาช่วยตัดสิน ฉันต้องทุกข์ยากเป็นภรรยาเขามาหลายปี ตอนนี้เขาจะได้เป็นประธานสมาคมคิดและทิ้งฉัน นี่ไม่ใช่เฉินซื่อเหมยร่วมสมัยหรือ อย่าว่าแต่เสี่ยวฉางคุณต้องสมองพองโต แม้แต่เย่เฉินยังทนไม่ไหว เขารีบพูดว่า แม่ ฉันจำได้มีเรื่องด่วนต้องจัดการ คุณกับพ่อพักผ่อนที่บ้าน ตอนบ่ายไม่กลับมาแล้วจะเรียกแท็กซี่ไปสนามบิน ให้พ่อขับรถไปสนามบินรับฉันและชูรันกลับมาด้วยกัน พูดจบ เย่เฉินเดินออกจากประตูอย่างรวดเร็ว เมื่อเสี่ยวฉางคุณเห็นเย่เฉินกำลังจะจากไป เขายิ่งตื่นตระหนก พูดอย่างรวดเร็ว ลูกเขยอย่าเพิ่งไป อยู่กับพวกเราเถอะ ไม่ได้พ่อ นี่เป็นเรื่องด่วนจริงๆ เย่เฉินหันมาพูดขณะที่สวมรองเท้า คืนนี้ไม่ต้องเตรียมอาหาร พวกเราไปทานข้าวข้างนอกกัน แค่นี้นะ บ่ายนี้พบกันที่สนามบิน